สุดยอดสุดยอด ปาโท
ตลูกกระจาด
อ๋อ แน่นี่คักแล้วเว้ย เอาอาหารเช้าเฮามื้อนี้ คักคักคัก ในพานลาโมเพิ่นจัดให้ โอ้ โห
Sabay ดีทุกคน Sabay ดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะ มื้อนี้หมู่อันนั้นบ่ให้ไปทางใดนะ เขาให้เฝ้าเฝ้าบอน Sabay ดีนะฮะ เขาให้เฝ้าบอนนะเพราะว่า ยิงปลานะก็เลยบ่ได้ไป ไปรัดก็บ่ได้ไปคันสิไปก็ไปแถวใกล้ๆได้ไปได้อยู่นะ แต่ว่า ก็เทินมาเจ็บตีนเนี่ยไปเหยียบน้ำเมื่อวานนี้ ตอนลงไปหมดยิงปลานะไปเหยียบน้ำเจ็บตีนว่ายางเมื่อนี่สิยางไว้หรือบ่ พยายามบ่ฮอดเฮือนอยู่เบิ่งโซ่ เจ็บตีนนะ และปลาเฮาก็ แห้งเติมแล้วเด้ บ่ได้ไปนะกับอาหารฝาบอน เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ไปทางใดฝาบอน หลังจากมาแต่หมดยิงปลาก็ นอนนะบ่ได้ไปทางใด ไปเท่านี้บ่ได้ลัดบ่ได้หยังนะบ่ได้ไปเต็มที่ แต่ละเทื่อก็บ่ได้ไปเต็มที่นั่นแหละ คือเก่า หากินแบบว่าได้ก็เอาบ่ได้ก็อย่านะทุกคนแล้วแต่ บ่ได้ไปแบบอริรอนะ <coughs> จักหน่อยเวลาจังสินึ่งข้าวนะเพราะว่าข้าวเฮาก็มาบางอย่างนี่ เอ้า นั่นครับมื้อนี้ก็ว่าสิมื้อนะทุกคนเพราะว่าข้าวสารเบิด ที่แรกว่าสิอยู่สามคืนมันบ่ฮอดนะ ข้าวสารเฮาเบิด เพราะว่าในพานลาโมเพิ่นถือมาหน่อยเดียวนะเพิ่นลง มีแต่ของเฮากับของในพานใหญ่บ่ได้กินมันเบิดที่มันบ่ฮอดมื้อที่สามนะ มันมาได้แต่ตอนเช้านี่ตอนแลงมันก็บ่มีกินนะ ก็เลยต้องมื้อโอ้หัวหน้าเพิ่นมาแล้ว บางหารก็แล่นไปหับโลด โอ้ย ไปบ่ทันขี่รถบ่ทันเฮย
ห่วย
มาแล้ว
มาแล้วเนาะ
โอ้จอบตัวนี้ โอ้ ได้ไดสิมามาไหว
โอ้ย เมื่อย
เมื่อย
อืม
โอ้โห
มันคืนบ่เทิงว่าสิต่อไก่เปิดประตูเบิดคือจะว่า
โอ้เกิดได้ยินมากระตากอยู่
อย่ามันนะตามมันออกไม่ไปลุก
โอ้บ่ได้ยังบ่พอยัง
เพราะนกกระเสียมันบ่อย
โอ
ซับเก็บเก็บรุด
้ เออได้ได้นั่นแหละ สิพากัน กินกาแฟกินกาแฟจังสิไปลงน้ำแต่เช้าได้บ่นี่ มื้อนี้เป็นมื้อที่เฮาสิเมื่อนะ
อืม
แบบว่าเขาเบิดเด้
อืม
กินกาแฟก่อน หัวหน้าเพิ่นไปรัดก็ บ่คือแล้วก็มานะ <laughs> ไปตดบักหันบ่ทันเฮยซ้ำ
อืม
<laughs> มาแล้ว
มวยไปรัดแล้วไปขี่
โอ้ยจะแบบมันคัก มันจักจั่งใดนะช่วงนี้แบบ คันว่าสัตว์ป่าคันว่าบ่มีก็มีนะเห็นอยู่ห้อยมันลงแต่หยังแต่ว่าเฮาไปมันบ่ถือช่วงที่มันลงเนาะ
อืม
มันถือจังหวะนั่นนะคล้ายๆว่าเพิ่นยังบ่ทันทานให้เฮาคันเพิ่นทานให้เฮามันบ่ได้ยากนะกินกาแฟก่อนจังสิไปลงน้ำนะอาบน้ำแต่เช้าเลยมื้อนี้
มันได้ช่องช่องว่างเลยเว้ยนี่
เดี๋ยวนะถ้าลงหันแล้วจึงมาลงนี้กินข้าวแล้วจึงลงนี้
ระวัง อืม อืม
ไปหาปลาเนี่ยก็ดีไปอย่างหนึ่งเลยพี่น้องต้นโตสะอาด
ผมนี่เหนียว
เพราะว่าอาบน้ำเลยโอ้ยจะเป็นคักพันยังคืนนี่
บ่ได้พัน
ไอ้บัดคืนข่อย
พันอยู่ดอกเมื่อคืนนี่คือสิมานอยู่
โอ้คือบ่มันอีหยังวะ
คือสาวไปนำว่ะ
ทราบไปน้ำ
อืม
พันเดี๋ยวนี้มีแต่พันคิดแต่ตอนนั้นแล้วก็จึงพัน
คือสาวไปนำว่ะ
โอ้ยจะเป็นคักเลย
อืมอ้าย
บ่มีแนวกินเมื่อเนี่ยบ่อยมาหาคืนเฮือนได้ฮะเอ้ามันแม่นเฮือนเฮาเฮือนไม่เฒ่าไปสิหาคืน
ย้านหยัง
อันเมื่อว่าให้แล้วไปลิ้นหรือไปหยังไปลิ้นหรือไปหากินเฮาก็สิพากันไปลงน้ำแต่เช้าเด้เด้เจ้าพนาเพิ่นลง
มากน้ำ
ไปเป็นนางน้ำแต่เช้ามื้อนี้จะได้ไปทางโคกมันก็บ่มานะเฮาก็ไปทางที่มันสิได้กินเนี่ยนะไปทางพุ่นบ่ได้กินก็สิไปเฮ็ดหยังนะจะได้จะได้ก็อย่าเผาเบื่อกันนะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มีแต่คลิปปลานะอดทนเบิ่งนำกันนะแต่ขนาดเฮาผู้ถ่ายยังอดทนถ่ายอยู่เด้
อืม โอ้ย
<laughs> เอ้าจะได้ก็ถ่ายรุ่นนะเบิ่งนำกันนะทุกคนว่าเฮาสิได้บ่นี่ไปลงตอนเช้านี่ขนาดว่าเฮาลงจนหดเบิดก็ยังว่าสิไปลงให้ได้นะ
มาฮอดว่างบ่งเก่ากันนะ
สวัสดีสบายดี
กระคองนี่เฮาก็บ่ได้เอาเมื่อนะเอาไว้นี่แต่คืนนี้ลูกนาลูกนี่เฮาก็เอาไว้นี่เบิดเสื้อผ้าได้ผ้าลาหมูเพิ่นก็ไว้นี่นะเด้อมองเฮาถือบ่บ่เห็นนะคือบ่ถือนะคือจะแม่นถือแต่ปลาลาดตัวเดียวแหละแต่เมื่อคืนนี้เฮาบ่ได้เอานะโอ้ถืออยู่พุ่นตัวนึงพุขาวๆอยู่พุว่าเฮาบ่ได้ใส่สูทนะใส่ตันไปบ่ให้ปลามันไปพุ่นซื่อๆใส่ตันไปบ่ให้ปลามันแล่นเข้าไปอยู่ยอดห้องนะ
อันดับแรกที่มาหอดก็ดังไฟนะ <coughs> ยามหนาวมันมันนะเดี๋ยวลงแล้วหนาวแล้วจึงมาดังไฟมันได้เรื่องได้
อืมหำหดเบิดนะ
ไฟเดี๋ยวไฟย่างจะมาขึ้นนี่พุ่นแหละ มันไม่ได้หมอดนะ
อืม ทนเนาะ
ทน ร้องเพลงรอ เรื่อยไปไม่มีจุดหมาย
เอาใส่กลางก็เป็นยังวะ ใส่
ไหน
พื้นเจ้า
ในหัวใจ
โอ้ยเห็นสองแต้ม
เหงาและคิดถึงเธอ
สามหมดเลยเด้อ มาได้ปลาตัวหนึ่ง
เฮ้ย
นั่นดิ
เออประหลาดมันคือนี่แหละ
จุกเกินนี่นะตัวหนึ่ง
เออฮะนี่
สาม
เห็นบอกเขาแม่นกลางลัดมาเนี่ยจะถือกลายแต้ม
เออนะ
กลางมองคือเขาว่าที่ว่าคือบ่เฮียงว่า
เดี๋ยว
กลางมองบ่เป็นนี่ ว่าว่ากลางบ่เป็นได้เลยเฮาก็กลางนี่ดิ บ่กลางบ่เป็นล่ะว่ะ มันเป็นแนวนี้เขากลางมองกลางได้ได กลางมองก็กลางให้มันชุดไปสิป่ามันเจ โอ้ขันแม่นกันเนี่ยนะ โอ้ก็นึกว่ากลางบ่เป็น ผ่านมานาน
ก็อยู่อย่างนี
อยู่อย่างนี้เสมอเฮ้ยเสือนี่ครับบ่อยากตัวใหม่บ่อยากได้ตัวใหม่ออกเด้อ
้เสมอ เออเสียเหรอบ่
นี่เสือไผซะ
ไม่เคย
ใครอยากได้ตัวใหม่ก็บ่ต้องออก
เห็นเธอ
ไว้นี่แหละ ทุกคืนที่เจอ สิ่งที่หวังค้างคาในใจ
ทนไม่ไหว หัวใจมันเย้ยเยียวยาง โอ้เอาไว้เด้อนะมันอันนั้นมันแห้ง อืม
ร้องเพลงรอ เรื่อยไปไม่มีจุดหมาย ในหัวใจ เหงาเพราะคิดถึงเธอ
มันจะไปฝุ่นเนาะ
โอ้ย เร็วลุย
สแงดสแงดพี่น้อง หนาวหนาว
สงเงตจินจิกลาหดพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ยนายตะนั่นน่ะนั่นน่ะสิเดือสงเงตขนาด
สแงดสแงด
อีแซงนำคำเค้นนะ โอ้แต่ได้อุกอ่างเรียงขนาด ติกลาหดแยะแซงเนี่ย โอ
เงียบ้มันนี่
ยเดินต่อได้หดแยะนะ
อืม
เออ สิเว้าจังได้ก็ยามนะสิเป็นจังได้ก็ยามนะ หดก็หดสิลงเลยนะ เพราะว่ามันมีทางเลือกเลยเด้มีทางเดียวเลยนะที่สิ ซอยให้ชีวิตอยู่รอด หนาวสำได้ก็จะเป็นลงนะ
โย
หดก็ตามมัน เอ้า
เงียบ
ลุยแซงเรื่องละอายพี่น้อง รอ เรื่อยไปไม่มีจุดหมาย ในหัวใจ เหงาเพราะคิดถึงเธอ นี่แหละพี่น้อง ใส่สูตรนะแป้งได้กับม้วน
ผ่านมานาน ก็อยู่อย่างนี้เสมอ
เออ
ไม่เคยเห็นเธอ
คักคักคัก
ยังอย่าไป ไม่เคยเห็นเธออย่างอีก
เอาแซงเรื่องลายนะพี่น้องแซงปานอากาศนะ
เออ อืม
เอาจะได้หรือจะได้หรือจังได้ก็ จะได้หรือบ่ได้ก็เตรียมรุ่นเตรียมเสียนำกันจังหน่อยพุ่นแหละว่าเฮาสิได้จักแต้ม ไปมาให้เบิ่นสิลำนะตั้งแต่แซงเรื่องลายเลย สะแงะได้ถ้อยเลย
อืม
ฮอตได้ถ้อยเลยแต่แต่เฮ็ดคลิปมาเนี่ยแฮงบ้ากว่าเก่านะ <laughs> ปกติก็
จีน้อย
บ้าพอแห้งเลยแต่แต่เฮ็ดคลิปนี่แฮงบ้ากว่านักกว่าเก่าโอ
จีน้อย จีน้อย จีน้อ้ย เอฟซี
ย
บอกว่าโอ้ ป้านนั้นกำลังฮู้บ่ว่าตัวเองเป็นบ้า
นักแห้งนะ จากหลายเด้อเดี๋ยวนี้แฮงบ้านักกว่าเก่า แต่แต่เฮ็ดคลิปมานี่เฮ้ยเฮาลงมื้อนี้แล้วไปลงของคุณเนาะ เอาทุกคนเดี๋ยวเฮาสิลงกันนะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายไว้ตลอดนะเพราะว่ามันบ่ฮู้ว่าสิได้ยามใดหั้นนะ เฮิงนะเพื่อสิได้ก็มันบ่ใช้เวลาลงแป๊บเดียวสิได้เลยได้ ดนนะแต่ก็บ่แน่นอนบางทีเฮาก็ลงไปปุ๊บก็ได้ปั๊บก็มีแล้วแต่นะสถานการณ์มัน มันบ่งบอกว่าได้ว่าได้หรือบ่ได้ เอ้าถ้ารุ่นเบิ่งตอนได้เพิ่นแหละว่าสิได้จักแต้มโอเคนะเอาเซ็งไลฟ์มองกันทุกคน อืม ขนาดว่าใส่นะน้ำบ่เลิกนั่นทุกคนนี่ ปลาดสอง เล็กเต็มเว้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นั่นอีก กลางบ่ได้กลางยาวนะกลางสั้นๆกลาง แบบว่าลัดไว้ซื่อๆเนาะมันยังถือเจ็ดแต้มซื่อนะ โอ้บางนี่เบิ่งสังเกตเบิ่งแม่นตัวจะยิงจ้ะ
คันบาดๆแม่นโลดเขาเฮ็ด
โอ้ยแม่นเว้ย
จุดบาทบ่
นี่นี่นี่
โอ้ยแม่นค่ะ มันมีทางไปมันต่ำบ่
อืมตามหม้อ
โอ้โป่ง เด้อเด้อ ผมตกใจนะปวดหมอง บ่ขาดกันมันว่ากลางบ่ได้นะ
แน่นอนเนาะ คือไพ่เด้อเฮ้ยเจ็ดสิบเด้อเว้ย
มองอายนะครับมองอายนะครับ
เจ็ดสิบได้เห็นได้ เฮ้ยมดนั่นโตมันถือปลาใหญ่ๆบ่อุ้มลุ่มคนได้ยินเจ้าดึงกรากเออเห็นนั่นแหละ มองกรากดึงมันเลย เบิดก็ว่ามองเจ็ดสิบได้ว่ะ โอ้จำสิดึงนะ เอาไปได้คราหังก็ใส่สองเทื่อนะมองตัวนี้นี่นับเบิ่งว่าสิใส่ได้จักเทื่อเอาไปได้ดึงอ้า
คุ้มแล้วมาช่องเถื่อขี่ปลาช่องกระปุก
ยังหลายนะทุกคนบ้างตัวนี้ป้ายังหลายนะไปมาแถวหน้านี้คือเก่าอีก
มากกว่านะ
ผู้ใดที่ต้องการแบบอยากมาสัมผัสอยู่ภูอยู่ผากินข้าวปลาหรือว่าหาปุงหาปลาคือจังซี่
มา
ยินดีพามานะมาได้
บ่ได้ขี้คุยดอก
อืมก็ให้มาป้าเลยจะได้ก็บ่ให้จำแจ้วนะว่าเรื่องปลาเนี่ยพอได้อยู่อันแนวอื่นนี่ก็อยากกินก็หอกกระแตตอนนั้นพระเจ้าห้าวเองนะ <laughs> ทางนี้คือสิยอมเติบเลยถามว่ายังมีบ่มีนะก็หอกยังยังมีอยู่
มีอยู่แต่เอามันบ่ได้
เห็นแต่ว่ามันบ่มีปัญญาเอามันนะผมนี่จนแข็งนะผมนี่
ต้องห่วง
สำคัญกับมินเลย
<laughs>
<laughs> บักลังแข็งเลย
โอ้โหยังต่ำ
เฮ้ยยังต่ำโตที่สิ
เฮิงบ่ได้อันนี้
ยังจะว่าเฮิงปะไดก็นี่แครก <laughs> นี่ว่าประภาสีกบ่
บ่เขาเอาใบไม้ออก
นั่นแหละไอ้เจ้าเฮ็ดโอ
นี่พี่น้องนี่นี่
้คักคักคัก
ยาวอาลาดเลยซ้ำของพอไปเออบ่แม่น
เออ ได้ได้นี่แหละนี่นะเอ้ยทุกคนสิไปลงว่างตัวนี้อีกนะ
ปีงจะหน่อยเนาะ
แต่ว่าให้หัวหน้าเพิ่นเป๊กก่อนจังหน่อยโอ้
เออสิลอก
ยังเลยเว้ยตัวน่ะ
หลอกวะ
ลอก
เอ้า
ดังๆฉันดังไฟกันเนาะ
ดังกระทาเกลือเป็นนัวดังกระดัง
เฮ้บ่ดังอยู่หนาวเด้อ
เกลือจะได้เกลือ
นี่นะสิลงว่างตัวนี้ทุกคนเป็นวังกกให้เลิกสมควรอยู่เด้วังตัวนี้เป็นก้นอันนี้ตัวเฮาได้เมื่อเช้านี้นะวางแขนบ่ทันเมื่อบอนดอกเกือบแม่นเต็มของนี่มีแต่อันใหญ่ๆอยู่เด้มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่โอ้โอ้โอ้เอาทุกคนเฮาก็ลงได้สี่แต้มนะให้นายพรานใหญ่ลงต่อเฮาพักผ่อนก่อนมานี่ยิงไฟก่อนเอาอาหารเด็ดของนายพรานลาโมนี่
บ่บ่คุณมันรุมฮะบ่รุมบ่คุณบ่บ่คุณ
พยายามไว้เหยียบไม้กับหินบ่เหยียบดิน
เหยียบแต่ละเหยียบหินนิดนะเลยเหยียบยอกก็เลอะเลย
เนี่ยเอาได้เอาอย่างนะเดี๋ยวสิปิ้งกินสี่ตัวนะต้องมีแต่อันนั้นซื้อนี่
เมื่อกี้กับเขาไม่ได้เห็นเลยครับกินเอียน
อืม
ไม่เป็นไร
เย็น
นี่ทุกคนปิ้งใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะนี่
โอ้บ่
เลิกกว่านี้อีก
โอ้โหบ่อนอยู่นอก
เฮ้ยจับด้วยไปล้างมือก่อนมันเสบแท้
อืม
บ่อนอยู่นอกนอกหม้อ
ล้างเลย
ค้างเลยได้ปะ
เฮ้ยจะเป็นยัง
เด้อ ยกขึ้นบ่เอา ขามันสูง เออขามันก่อน
มันถึงหนึ่งเข้าละ
อืมมันจึงมังแล้วเขาก็ปิด
ปิดเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอดปิ้งปลาฮะ อาหารเช้าอาหารเช้า
ปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย
สุกเลยเว้ย
ยังยังยังถ่ายจะหน่อย
โอ้เอาสุกแล้ว
บางหานมาเทนี่ซ้ำชินอนนะ นอนเป็นชั่วโมงสามชั่วโมงเพราะว่าเจ้าของลงน้ำเหมือนนอนอย่างเดียวบ่ได้ซ้อ
เจ้าของมันเจ้าของมันพามันเลาะเนาะ
อืมพอยามกินข้าวหานกินข้าวลูกผุดพีกินข้าวแล้วก็นอน โอ้จะไม่มันสบาย โพดอลีหานเอ้ย นอนนอน
เยี่ยม
มันนอนได้นอนดี โอ้ยนั่นนี่เนาะ สี่ช่วงให้ประหยัดในคะแนนนี่หันได้ มันมีผลงานในยังไปรอบนี้กินแต่แต่เขาแล้วก็นอน อุ้ย ได้ผักอันนี้
อืม
สิลวกกินบ่
อืมพอกิน้
โอ กินกับติ่งปลานะนี่
ดอกคอนแคน
เราคนแค้นบ่
อืม
โอ้สุกแล้วบ่
อืม
โอ
นี่พี่น้อง้
สุดยอดสุดยอดมีแต่ปลาขี่กระเพื่อเบิดเนาะ
<coughs> มีแต่หน้าอำเภอเลยเนี่ย
เอา มีน้ำเพื่อเนาะ
อืม
เอาอาหารเช้าเฮามื้อนี้ คักคักคัก ในพานลาโมเพิ่นจัดให้
อืม
อู้ โอ้
เอ้า
เขาก็ได้
ปีกได้อีก
ตัวเนี้ยเขาเย็นเด้อเขาเย็นหน่อยหนึงเพราะว่าเรือ
โอ้ เออ เอาไปใส่อันนั้นเลย เอามามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะ อาหารเช้ามื้อนี้ปิ้งปลา โอ้ แม่มันคักนะ
อืม
ที่จริงมันถือคนละโต้แต่ว่าตีอีกทีโต้แถมตัวนึง
อืม
ย่านบ่ได้บ่อิ่มก็ กินตัวนึง
อืม
อืมเข้มเนาะ
อืม ว่าฮีโตอืมห้องก็
อืมอืมอืม
เนาะ
อืม
อืมเป็นห้อง คอตัวเดียว
เออ ครับครับ
คือเป็นนั่น
อืม
โอ้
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 จริง
กันนะ
ในบ้านใหญ่เนี่ยให้เพิ่มให้สองโล
หนึ่งสองโอ้ยบุหมดเด้อ
อืม บเบิดบ่ยากพูด
อาหาร
มาหารจัดการ
เบิดเบิด
บ่มีบ่สิเบิด
น้ำเพิ่นนั่น
มันบอก
มันหาทางหลีเนาะ คือเราลงเลยมันหลีนะบ่ทัน
อืม
ได้เว้ยเดี๋ยวคุณ
มันออกไปได้เออ มันถึงมอง
ได้ครับ
จักใครยิงบ่เจ้าก็แม่นบ่โตเริ่ม
นะฮะ
เก็ต เห็นเก็ตค่าโตเลยทำบัวจัง
เฮ้ยนี่
มองนี่เนี่ย
โอ้แอปกับหินเฮาในหนึ่งรุด
มัน มอง
อืมใช่สิแม่ฮะ ไป อืม
ใช้คนนี้ไปเลยครับกันว่าหายใจได้หันได้คอยบ่ทน ใจสิขาดคืนก่อน ปะ
สอบเห็นนวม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 แบบ
อืม นี่เหรอ
อืม พอยืนอยู่
ฟังเถอะดีเปล่า ขึ้น
พอ พอกับประชุด
อืมไปชุดน้องดินแห้ง
อืม
อืมพักอ่ะ
อืม
เอาพักห่อ
อืม
เออพักอันนั้น
หมอป้า
อืม เออ
ตุ่มกะ
กินจะสิเบิดเท่ากับเมื่อ
ครับอืม อืมอืม
พักนี่เก็บมาหลายโพดกินบ่เบิด
เว้าคือนั่นเว้าที่ว่าเอาเอาหญ้าหญ้า
อืม
แม่เฒ่าจนเบิ่งน้ำกรดมันสิเอาไปหยังเรียกกระดอกเบิดของกูปลูกแล้ววะ
เอาลายเลย
เอาหญ้าจะเปลี่ยนเอิ้นเอาเอาหญ้าหญ้า
เอาหญ้าหญ้ามึง
อืม อืม กินหญ้ามันจะโคตร
เอาหญ้าหญ้า
อืม เอาหญ้าจุ๊บเจืออันตัวเอาหญ้า อืม เขาเลาะเขาเรื่องจูบนึกกระแทะ <coughs> ว่า นกมัน กระแทะดิ้นมาก จับคู่ออกโยก มันยิงดับ แนวนี้จะไล่เด้อลงมา
คือแนวมันเนาะมึง
มา หานอน เออมาหานอนมาฮะน้อง อืม
ผักนี่ต้องล้างนะ
อืม
เสียวิตามิน
มาบานานนี้ลาบเด้อ
อืม แล้วก็คือว่าสลัดมันอย่ามัน
อ้าว
มันมาก็
อืม
ลาบเหนียว
อืมรอบนี้เครื่องเขามาครบแล้ว
อืม
แล้วป้านี่จะสะดุดถ้อยไทย
อืม
บางทีเพิ่ม
อืม
สมหัวบ้า
รอบหน้าอยู่ดีไม่แห้ง เขาไปเห็ดต้น
อืมเนื้อเห็ดเนาะ
อืม นี่เฮ็ดหรอก ใครที่ลงเห็ดครับไอ้นั่นเสียเวลาหัวหมูเอาหมดน่ะ เนาะ
เพราะงั้น เก็ตมัน มันเนี่ย
อืม ตื่นขึ้นมากินข้าวเย็นแต่เช้าเพิ่น บางหาร แค่มันไล่โมได้เมื่อวานนี่จะมันติดกินอย่างเว้ย
ไหน
มันก็ทึกมันตำกงไม้สักบ้านกับ ใช่ไหมมันกงไม้ตามบ่แข็งแห้งบ่แข็งแห้งเนี่ยล้ม
อืม
มันตำบนแห้งได้
ยัง
มันมันไหลจากไหลอย่าง รากว่ามันติดกินนะ
โอ้
เอาตำกงไม้แต่เอ้าเดี๋ยวบอกว่าไอ้ยังเบิ่งจะปลายไปได้ถึงอันนี้ เบิ่งเพิ่นอยู่บนโอ้เห็ดอยู่เรื่อง
เพิ่มมาได้
เมื่อวานนี่ ยังน้ำ โอ้ขอบใจขอบใจ
โอ้ไอ
เอา
แล่นตามต้นไม้
เขาบ่ทันกินได้มันลงไปจะหน่อยเขากินเลยนะฮะ
อืม
แหะมดลงทางหลุมกินเลย
อ่า ใช่
เอาโอเคนะทุกคนบัดนี้เฮาก็สิลงไปหมดยิงปลาคือเก่า กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นแหละว่าสิเก็บเครื่องเก็บของเดินทางเมื่อนะมื้อนี้
สี่ตู้พี่น้องเอ้ยบ่หมด
โอ้ไปรอบนี้ขี้ปลาเนี่ยเต็มกระบุกเลยเนาะ
เต็มไปเด้นี่
โอ้ ไปแต่ละเที่ยวนี่บ่ได้เต็มเด้ แต่ว่าบางหันบ่ได้เอาเอาคือกันนะคือบ่เต็ม
เอาคือกัน โอ้งวดก่อนบ่บ่ได้หลายตัวนี้อีกไหนหรือว่าจังไดแล้วบ่จัก
โอ้
ก็เอาหมด
เนาะเอาหมดคือกัน
เออ
โอ้แสดงว่างวดนี้หั่นกลัวเด้กลัวงวดตัวก่อนเด้นี่
งวดก่อนนี่
พันเพิ่นลง โอ้ ปลาคอใหญ่เว้ย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนแน่นอน โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ปลาโถ
ตลูกก็ยาก
โอ้ โอ้ย ไอ้เอาขึ้นเอาขึ้น อุ้ย แน่นี่คักแล้วเว้ย
มันหมุนเหอะ
โอ้เกือบแม่นบ่ถึงนะช่วยหน่อยหนึงปะโถ
โอ้
ยาวพอดีซ้ำซ้ำแขนแล้วนะทุกคน
เจ้ายากระจนของไผ่
โอ้ย
ครับว่าตัวนี้ก็จะเห็ด
เออตัวนี้แหละ
มันมีอยู่ตัวเองเห็ดนั่น
ซ้ำแขน
กุ้ยเปิด แน่เบิ่งมึง
มือติโอ
เออเขาก็เคยเห็ดกับเคยได้แบบนี้มันฟาดตึก
้ อืม มันอยู่ข้างนั่นบ่
เอออยู่ลืมหิน
โอ้
เฮ็ด
สำแขนเลยทุกคนนี่ สำแขนแล้วนะ โอ้
เนาะเอา
เอาบุหุมเลย
ตีคอมัน
ตีไปเลยจึงไปให้นายพรานใหญ่เพิ่นเป็นผู้ชำระ เรียกว่าเป็นผู้สำเร็จนะ เฮาก็ได้แต้มหนึ่งนะตะกี้ลงไปปะขาว ฮะ โอ้ย
ได้ว่าสำคัญ
ได้แล้วเว้ย เต็มแล้วบ่ โอ้ใส่ถ้วยใส่ถ้วยบ่ทิมได้ นี่ตัวนี้ขี่มันนะ โอ้ ผู้เฒ่านี่อันโตมันบ่ปานใดนะสำหรับผู้เฒ่านะ มักที่สุดนี่คือขี่มัน เดี๋ยวเฮาสิใส่หัวไชไข่นะซอยใส่ให้มันหอม มันหอมเด้ใส่ตัวนี้เนาะเว้ย
เออ มันหอมก็ว่าบ่ได้ นี่นี่
ห้าสิบพันบ่
เออ
โอ้มันก็ได้แล้วเว้ย
สมมุติว่าขายนะเนาะบ่ ห้าสิบพันได้บ่
เพื่อสิหาได้หมดอยู่ก้นงึ้ง
นี่ดิ
ตอนนี้เราสิเฮ็ดปลาสมมือคือเก่า ส่วนตัวนี้ก็เอื้อไว้นี่ปลาคอใหญ่
มากิน
ในบ้านเฮากำลัง เฮ็ดกระหม่องอยู่ เอาวันนี้
ป่า
เก็บเครื่องเก็บของเมื่อนะ ปลาแห้งเฮา ก็สมควรเติบเนาะ
เขาเติมมาแล้ว
อันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเบิดนะเฮาเฮ็ด แต่เฮาได้เมื่อวานนี้หั่นแหละ ปลาแห้ง นี่เด้ปลาที่เฮาเอือบ
โอ้หอยพวกนี้
แล้วก็
เด้
ใช่ พุ่นนำนะพอดี เฮาเอือบ
ผสมเขาก็
ปลาสมแต่ว่ามันจะเป็นปลาเค็มนะชิมเบิ่งมื้อเช้านี่เค็มขนาด เอาโอเคนะทุกคนบัดนี้คลิปเฮาก็สิจบเพียงเท่านี้นะ นี่ได้ข้อมูลขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมโอเคถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะ แจ็คสิไปทางใดแล้วบัดนี้แจ็คสิลงน้ำแจ็คสิขึ้นโคกนะ ขึ้นโคกก็เมื่อเปล่าลงน้ำกับพอได้มีน้ำกินน้ำอยากเมื่อฝาก ลูกฝากเมียอยู่เด้ เอาจะได้ก็ถ่ายติดตามกันคลิปต่อไปนะ